พอเราสร้างโปรเจกต์แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรกับมันต่อนะครับ เครื่องมือมันอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ ก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ส่วนคนที่รู้ก็เดี๋ยวข้ามไปดูtrick อื่นๆ แต่อันนี้สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ Studio One ใหม่ๆเนี่ย อาจจะยังงงว่า อ่ะ เครื่องมือตรงนี้อยู่ไหน หรือว่าเอฟเฟกอยู่ไหน Instrument อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อก่อน Sample Rate ตั้งได้นะครับ ตัวนี้ผมรองรับสูงสุดถึง เก้าสิบหก เค นะครับ แต่ผมทำเพลงที่ สี่สิบแปด หรือไม่ก็ สี่สิบเอ็ด อยู่แล้วนะครับ ไม่ได้ตั้งอะไรมากมาย หน้าที่ส่วนที่เราจะต้องได้ใช้ในการทำเพลงแน่ๆ เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนที่ผมใช้งานหลักก่อนแล้วกันนะ ก็จะเป็น Toolbar คือโปรแกรมทำเพลงจะมี Toolbar ของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้ Studio One ก็จะรวม Toolbar ไว้ข้างบนนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องมือง่ายๆนะครับ เช่น อ่า Arrow อ่ะลากคุม Split Eraser Tool แล้วก็ Pen Mute Blend Tool Listen to อะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็กดได้เลือกได้นะครับ คีย์ อ่า คีย์ลัดมันก็จะเป็นตัวเลขหนึ่งถึงแปดนะครับ เห็นไหม เวลาเราชี้เราเขาจะบอก อ่ามาปุ่มมาโครไว้เลยนะครับ อย่างผมกดเลขแปดก็จะเป็น listen to เห็นไหม กดหกก็จะเป็น mute to นะ อันนี้เป็นเครื่องมือคร่าวๆ ตรงนี้จะเป็น advanced ขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น audio blend ไว้ย่นเสียงยืดเสียงอะไรอย่างนี้ strip silence ก็จะเป็นการหั่น หั่นช่องว่างที่แบบเรากำหนดว่าเออเสียงต่ำกว่านี้ตัดทิ้งอะไรเงี้ย มันจะไวต่อการ edit quantize นะครับ quantize ของ Studio One ก็ปรับได้เยอะนะครับ นี่เส้น grid ดูไหมประมาณนี้ครับ ตรงนี้จะเป็น macro macro ก็เขาจะรวบรวมคำสั่งไว้แล้ว ให้เราพร้อมใช้เลย สมมุติเรามีเสียงหนึ่งเสียง เราอยากบวก สาม ดี บี กดไปปุ๊บ มันก็จะบวกให้เรา สาม ดี บี ทันทีนะครับ normalize ลบสิบสอง ก็เดี๋ยวจะมันก็จะลบสิบสองให้ ต่อไปข้างล่างข้างล่างนี้จะไม่ค่อยได้ดูสักเท่าไหร่นะครับ จะได้ใช้ก็ตรง tempo กับส่วนตรงเนี้ยครับ ตรง metronome หรือตรง pre-roll post roll แล้วก็ auto punch อาจจะได้ใช้ section ตรงนี้เยอะ แล้วก็ playback ตรงนี้ก็ได้ใช้เยอะอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ข้างล่างก็จะไม่มีอะไร แต่ว่าจะไป setting ตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะให้ record เป็นแบบ พอเรา loop record เนี่ยจะให้เป็น take หรือว่าจะให้ทับไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ จะได้เสร็จเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ทีนี้ส่วนสำคัญจริงๆของของการทำเพลงจริงๆ จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรง browse นะครับ browse เนี่ยคีย์ลัดมันคือ เอฟ ห้า นะครับ มันจะรวมทุกอย่างไว้เลยนะครับ ตั้งแต่นี่ครับ instrument effect loop file cloud shop pool นะครับ มันจะรวมทุกอย่างไว้ตรงนี้นะครับ เช่นเราอยากได้เครื่องดนตรี อยากได้เบส อยากได้ synth เราก็ไปที่ instrument นะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้ หรือคลิกข้างบนนี้ก็เลยก็ได้ แล้วเขาก็จะจัดเรียงไว้ ผมเลือกดูเป็น vendor ให้มันแบ่งเป็นค่ายที่เรามี จัดไว้ในค่ายนะครับ synth ของค่ายนี้มีอะไรเรามีอะไรบ้าง เครื่องดนตรีของค่ายนี้อย่าง Arturia อย่างเงี้ยครับ Antares อย่างเงี้ย แฟบ ไอ เค เรามีอะไรบ้างนะครับ อ่า มันก็จะดูง่ายหน่อย หรือบางคนถนัดดูเป็นแบบโฟลเดอร์อย่างนี้เลย หรือดูเป็นเป็นชื่ออย่างนี้เลยอะไรครับ ก็แล้วแต่ถนัดเครื่อง instrument นะ ส่วนเอฟเฟกก็มาที่หน้านี้ได้นะครับ หน้าเอฟเฟกก็ดูเหมือนกัน จัดเรียงเหมือนกัน แล้วแต่สะดวกนะครับ เรามีอะไรมันก็จะขึ้นโชว์นะครับ ส่วนถ้าเรามีแต่ว่า Studio One หาไม่เจอ อาจจะบอกเลยแล้วกัน ก็คือ Preference นะครับ ตรงนี้แล้วก็ Location นะครับ แล้วก็ลงมาที่ วี เอส ที Plugin นะครับ เราก็เพิ่ม location ของตัวโฟลเดอร์ของเรานะครับ หรือเราอาจจะลงไว้ใน hard disk เนี่ยเราก็ add location ของ hard disk ไปนะครับ แล้วก็กด add ไป แล้วก็กดโอเค เขาก็จะหาให้เราเจอนะครับ ประมาณนั้นนะ loop นะครับ ต่อไปเป็น loop เขาก็จะจัดเรียงไว้นะครับ เป็นหมวดหมู่นะครับ Pop อาร์ แอนด์ บี เราดึงไปใช้ได้เลยวิธีการใช้ก็แค่คลิกแล้วลากลงไปเลยนะครับ อ่ะ เราก็จะได้ loop แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ไฟล์ก็จะเป็นคล้ายๆ loop นี่แหละ แต่ว่าให้เราไปหาในโฟลเดอร์อื่นได้นะครับ เช่นเรามีเสียงอยู่ใน external อย่างเงี้ยนะครับ เราก็ search location เหมือนกัน cloud เหมือนกัน cloud ตรงนี้จะมีสำหรับคนที่มี Studio One นะเขาจะมี cloud ให้ร้อยกิกนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ Studio One Plus นะครับ ส่วนคนที่เป็น Pro เฉยๆ ก็จะมีหน้า Exchange ให้นะครับ เขาจะแจก preset แจก macro อะไรเงี้ย ก็มีมีมีประโยชน์นะครับ สมมุติแบบมีคน custom เอฟเฟกต์เจ๋งๆ มาอัพลง เราก็ไปโหลดมาใช้ได้นะครับ ตรงนี้ฟรีนะครับ แล้วก็หน้าต่อไปก็จะเป็น shop ก็สำหรับคนที่อยากได้ add-on หรือว่าในร้านค้าเขาจะมี plugin ของค่ายอื่นมาก็ซื้อในนี้ได้ คนที่เป็น Studio One Pro แล้วอยากได้ plugin ทั้งหมดก็มาซื้อในนี้ได้เหมือนกันนะ แต่คนที่มี Studio One Plus อยู่แล้วจะได้คอนเทนต์ทั้งหมดใน PreSonus อยู่แล้วนะครับ แต่ยกเว้นค่ายอื่นอันนี้อาจจะไม่มี อันนี้จะเป็น pool เป็นไฟล์ที่เราดึงไปใช้ แล้วลบไปเรามาหาในนี้ได้ ประมาณนี้ครับส่วนสำคัญของ Browse นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น Mix นะ เป็นหน้า Fader Mix เป็นหน้า Mix นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ แล้วก็ให้มันเป็นหน้า Mix อย่างเดียวได้เลยนะครับก็จะเป็นแท็กตะกี้นี้ที่เราสร้างขึ้นมา ก็ปิดไป แล้วก็หน้า edit นะครับ หน้า edit ก็จะเป็น หน้า edit ก็จะใหญ่ขึ้น ก็จะ advanced ขึ้นหน่อย รู้แล้วว่าเครื่องมือเราจะไปใช้ จะไปหยิบจับตรงไหน จะไปเวลาเราอยากได้เครื่องดนตรี หรืออยากได้เอฟเฟกต์เราจะ ไปที่ไหนนะครับ อ่า เช่น สมมติผมอยากได้ เบส ผมอยากทำเบส ผมอยากเขียนเบสนะครับ ผมก็มาดูที่ instrument นะครับ แล้วผมก็ดูว่าเครื่องมือ ผมมีไหมตัวเบส เช่นผมอชอบใช้ ไอ เค แล้วกัน mono bass ผมก็แค่ดึงเข้ามา เขาก็จะสร้างให้เราเลยนะครับ track ตรงนี้ อ่า แล้วอยากเขียนใช่ไหม เราก็ทำ region ขึ้นมา <coughs> แล้วก็เขียนเลยครับที่หน้านี้ อ่า เขียนได้เลย เราก็เขียน นะครับ อ่าส่วนเราอยากจะตัด นะครับ สมมติ เราก็ตัดได้เลยนะครับ นี่ครับ ผมจะใช้ split tool ตรงนี้นะครับ กดคีย์ลัด เลขสามเนาะ ก็หั่นได้เลยนะครับ แล้วก็ลบ backspace ลบไปเลย อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะง่าย หรือมี loop นะครับ สมมุติ ผมมี loop เป็น เป็น drum mix นี้แล้วนะครับ ไปที่ macro นะครับ เราอยากลดสัก สาม ดี บี เรากดตรงนี้ได้เลย นะครับ ไม่ต้องมานั่งดึง หรือว่าเราอยากให้จุด peak ของกลองชุดนี้ อยู่ที่ ค่า gain ค่า gain stage ที่ถูกต้อง แล้วก็กดตรงนี้ได้เลย นะครับ ค่า peak มันก็จะไปที่ลบสิบสอง นะครับ แต่อันนี้ ก็สมมุติถ้าเรามีหลาย track นะครับ นี่ครับ เราพอเราจะไป mix นะครับ เห็นไหม มันก็ สะดวก นะครับ มันก็จะเป็น fader ให้เราได้ อ่า ทีนี้พอเราอยากใส่เอฟเฟกต์นะครับ เราก็รู้แล้วว่ามันอยู่ตรง browse มันอยู่ตรง browse นะครับ เราก็ไปเลือกที่ effect นะครับ อันไหนดี อันนี้ก็ได้ S E นะครับ เห็นไหมครับ มันก็มานะครับ อ่า เห็นไหม นี่เป็นคอม วิธีการดึงก็คือเราต้องดึงไปใส่ที่ track ที่เราจะใช้นะครับ ถ้าดึงไปหน้าเปล่าตรงนี้เขาจะ create track ขึ้นมาให้เราใหม่เห็นไหม track ใส่ มันก็จะอยู่ที่ track ที่เราต้องการนะครับเห็นไหม หรือเราจะเพิ่มจากตรงนี้ก็ได้นะครับ บวกตรงนี้ครับ insert ไปที่ track ก่อน คลิกที่ track ที่ต้องการก่อนนะครับ แล้วก็บวก Apache soundweird อ่ะเห็นไหม เขาก็จะโหลดมา ทีนี้เราก็เริ่มจะ ทำเพลงได้ แล้วนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ อาจจะมีจะทำเป็นทริปของการใช้ Studio One ทำเพลงเนาะ ฝากติดตามด้วยนะฮะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม